สวัสดีครับต่ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ามาแล้วมีอยู่จริง มาแล้วก็ต้องเจอรถที่ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ อย่างเช่น ISUZU D-MAX คันนี้ คันนี้เป็นตัว S นะครับ S D A Space Cab มีกล้องมองหลังมาด้วยจากโรงงานเลย สีขาวตัวแคปแคปเปิดได้ แถมมีคอกสแตนเลสมาเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นอยากได้เป็นเจ้าของอยากเอาไปใช้งาน อยากเอาไปทำมาหากิน ติดต่อต่ายได้ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับผม หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองคันนี้กับการใช้งานมาน้อยมาก และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ Blue Power ประหยัดสุดๆ และอยากจะบอกว่าที่ต่ายนำมาเสนอวันนี้มีราคาพิเศษ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จะซื้อสดก็ได้ จะซื้อผ่อนก็ได้ ซื้อรถทั้งทีคิดถึงต่ายสักนิดพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองแน่นอน และที่สำคัญคันนี้ใช้งานได้จริง รับประกันหลังการขายอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมีใครอยากได้ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจะฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์เรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่ แปดพันห้าร้อย บาท คันนี้จอดอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ต่ายขายรถยนต์มือสองอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับ เข้ามาดูกันได้เลย ทุกวัน แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เพราะฉะนั้นตัดสินใจไม่ยากพี่ อยากได้รถยนต์มือสองที่ไม่เจ็บไม่ช้ำใจ คิดถึงต่าย คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า พี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบเรื่องเจ้า ISUZU D-MAX สองพันยี่สิบสาม หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ให้พี่อย่างแน่นอน และที่สำคัญรับประกันหลังการขายอย่างชัดเจน ไม่ผิดผิว ไม่มีเงื่อนไขใดๆ วันนี้ต่ายบอกตรงๆว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล รูปสวยทรงสวย ไม่มีคำว่าเคลมอะไรมาเลยทั้งสิ้น จอดอยู่ณที่แห่งนี้แล้ว เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับกันนะครับพี่นะ แล้วจะไม่เสียใจกับการซื้อรถยนต์มือสองทั้งที มาเลย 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 สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองพี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสวย ได้รถไมล์น้อย หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล ได้รถฟรีดาวน์อีกต่างหาก เรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท เท่านั้นเอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอน ต่ายขายรถยนต์มือสองครับผม